สวัสดีครับพ่อใหญ่พลพันลาว มาเลาะอีกแล้ว พอดีมาเจอน้องมิก น้องมิกของเรา ก็เลยแบบไอ้เป็นพิธีกรร่วมดีกว่ามั้งแหนดีไหม ครับ ครับผมปะเดี๋ยวผมจะมาเลาะอยู่ที่บ้านตาอุบลสแตนเลสอุบลรัฐสแตนเลสพ่อใหญ่อุบลสแตนเลสไปมิกเข้าไปเบิ้งว่าพ่อเหลือเฟือเขาทำกับข้าวอะไรให้เรารับประทานวันนี้ มานี่มานี่ ย่างผ่านมาหน่อยนึงเข้ามาเจอพี่ใหญ่พี่ใหญ่พี่ใหญ่ป๋าใหญ่ ป๋าซ่าหมาว้อ
สวัสดีครับต้นตำรับพันหน้าซ่าหมาว้อครับ เป็นคนอุบลแต่มาบ้านคนชื่ออุบล
เออมาบ้านของพ่อใหญ่อุบล เพราะว่าเจ้าเป็นคนอุบล
เล่นหนักกันเลย
ก็เลยมา
แล้วไปไหนต่อเนี่ย
ไปเดี๋ยวจะไปหาทางในครัวกันว่าเขาจะ
หาอะไรกินนะ
เดี๋ยวไปดูที่ในครัวเขาทำอะไรกิน ไปผ้าลุกไปที่มิก
ปลาหลดค่ะปลาหลด
อ่ะ
ยังเอาก่อน
นี่ปลารด ปลารดสดๆเราจะต้มเป็นตัวเลยใช่ไหมคุณรัฐ
ใช่ค่ะ
เราจะต้มเป็นตัวเลยนะแล้วก็คุณปุ้ยต้มอะไรปุ้ย
สวัสดีค่ะต้มปลาทู
ต้มหัวปลาทูจะทำป่นนะฮะ
ปลาทูไม่ใช่ผลค่ะต้ม
เลยมาสักหน่อยเลยมาสักหน่อยมึงคุณหัวหน้ากุ๊กเล่นนี่เชฟใหญ่ ที่เหลือเฟือครับ
ครับผม
กำลังเห็นอีหยังเนาะเหลือเฟือเนาะ
อัน จิตตำบักฮุงครับ
อ๋อตำบักฮุงนี่โอ้ย เอา
มันมีเมนูหลายอย่างแล้วต้มปลารสด้วย
ปลารสหมกปลาซิว
อันนี้
ปลาซิวอ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋ออ๋ออูบ้านเฮาเลือกเอิ้นอูเอิ้นอ๋อกับแม่นอันเดียวกัน
อันนี้นี่
ปลาซิว
มาเฮียนมาเฮียนวนย่ำแรงย่ำไรเฮาก็มากินข้าวที่เฮียนเพิ่นเนาะ
นั่นเจ้าของเฮียนมาอยู่เนี่ยเจ้าของเฮียนไปไหนวะเนี่ย
เจ้าของเฮียนจักหนีไปทางไหน
ไปเฮียนแล้วแหละ
ไปหาผู้สาวซ้ำหน่อยทางไหนบุ
เดี๋ยว
อันนี้ตำบักฮุงหรือว่าพัพยาปักปัก แล้วก็เดี๋ยววันเย็น แนวอยู่แนวกินหลายอย่างอยู่ในเนี่ยอยู่ในเนี่ย โดนโดน โดนโดนไหนมาไหนมาพ่อพี่น้องป้องไป อันนี้ปลาทอดนะฮะปลาทอดนะปลาทอดนะกับข่าวจะเป็นหลายเนาะเนาะ
หลายอย่างอยู่ครับ
เราอย่าลืมมานี่เด้อผักสะเดาเมื่อกี้คอยเอามาน้ำอยู่ ลวกผักนี่เด้อผักสะเดาลวกนี่เด้อ อันนี้ต้มเพื่อจะนี่ปลาหลดเลยนะปลาหลดนะต้มปลาหลด นะครับ
ที่เหลือ เอา พริก ขี้หนูแห้งคั่วไหมอ่ะ
ขี้หนูสดต้องมีขี้หนูแห้งกว่า ตำ
อันเนี้ย
ต้องใส่ก็ได้มั้งคะ
หรือว่าเอา
จังหน่อย
ขี้หนูสดนะ
ทอดแล้วโขกใส่จังหน่อยนะ
ได้
เออ เออ ซิมแล้วก็ได้
ได้
หาย
คอยเอาผักกระเดามาเจ้าไปทางไหนล่ะไอ้ถูก
นี่อยู่นี่ค่ะ
ผักกระเดาต้องลวก
ได้ยังไม่ได้ลวกเดี๋ยวรอแป๊บนึง
ต้มฮ้อนๆลวกนะ
ค่ะรอแป๊บนึงค่ะ
อันนี้ผักสด อันนี้หมูยออุบล ยออุบลเฮ็ดเป็นแทงๆเพิ่นเฮ็ดเป็นแทงๆมาก
โอ้ยพอขั้วแม่ขั้วยางตำด่ากันอยู่เพราะว่านั้น
ชวนซานชวนซานกัน
ชวนซานหลายโพด
มันมีอันนี้เอียงก็เขาเอิ้นหลนปู หลนปูนะฮะ เดี๋ยวก็เขาก็ไปกินกันนี่แหละพี่น้องเอ้ย มันไปใส่บ่ได้ เพราะว่ามันติดโคเวล โควิดโควิดโคเวล โอ้มันบักเกียเทียหน่อย บักเขือติดภาคบ้านเขาเอิ้นบักเกียเทียนี่เนาะ เห็นบ่
แม่นอันนี้มันเกี้ย
บักเกียเทียแต่ว่าภาคกลางก็จะเอิ้นหยังบ่ฮู้ แต่ว่าบักเกียเทียนี่เข้าใจว่าเหมือนมะเขือเทศลูกเล็ก
หาปูมัน
ๆจะเป็นมันเป็นพันธุ์มันเป็นโอ้กำลังฟดบุ๊บบุ๊บ รู้จักคำว่าฟดบุ๊บบุ๊บไหม
ใส่หรือยังคะใส่ปลารสย่าง
ใส่ไปแล้ว
รถใส่เราอ่ะ
ใส่แล้ว
อย่าพ่นเลยมันถึงข้าวด้วย
ครับ ฟดบุ๊บบุ๊บ ชิมน้ำ โอ้เปรี้ยวพอดีแล้ว มาเนี่ย มีประเด็นหนึ่ง ก็คือ ผัดว่าเกลือกับน้ำปลา ผัดว่าน้ำปลากับปลาแดก ใส่ปลาแดกนะ ปลาร้า
แดกไม่ใส่
มีปลาร้านี่ปลาร้าของใครปลาร้าโลโซเหรอ
เออเนี่ย
ไม่ใส่อะใส่เหรอใส่เหรอพี่หยวน
เห็นบ่
มาเอามาพี่เอาไปใส่ตำกุ้งอยู่
ใส่ปลาร้าโลโซ ใส่ปลาแดกมันไออุ่นของอีสานเห็นไหมยายลัน เดี๋ยวเพิ่มใส่หลายมันเข้ม เพราะว่าที่เอาปลาแดกเหยาะลงไปในปลาแดกต้องปลาแดกดิบเด้ ไม่เอาปลาแดกต้มสุกของโลโซนะ
อ๋อ
ปลาแดกดิบใส่อะไรคะ
ใส่ต้มปลาหลด
โอ๊ยไม่ต้องใส่หรอก
เหรอ
บ่แซ่บ
เหรอแล้วแต่
เมื่อคืนเขาไม่ใส่
อ๋อ
ปลาแดกเป็นหยังไปใส่ต้มมาลงผู้ใดผ้าเอาปลาแดกใส่มันก็เป็นแกงเป็นอ้อมตัว
ว่าอ๋อ ถ้าสั่นก็ขออภัยล่ำผิด
เดี๋ยวมันจะว่าเอานะคะ
ถ้าท่านล่ำผิดล่ำผิด
เหลือเฟือเขาไม่ใส่นะต้ม
ต้มสมผู้ใดผ้าใส่ปลาแดกเขาจะว่า
ลูกหัวหอมใส่ก่อน
ใส่แล้วค่ะเรียบร้อยหมดแล้วค่ะ
เนี่ยเบิ้งปลาแดกนี่ปลาแดกเขาใช้วนนี่
รอกินอย่างเดียว
นะ อันนี้ปลาแดกตอน
เอาเบิ้งปลาแดกเขาใช้วนนี่
ซื้อมาตั้งแต่สระแก้วนี่นะ
นี่ปลาแดกตอน ปลาแดกตอน
เราจะใส่ตอนด้วยนี่
ย่างไปหาอันอยู่ในตลาดว่าสิเบิ่งศพปลาอันเพื่อนอันนั่นแม่บ่มี เดี๋ยวให้ลูกน้องส่งมาให้ทางไอ้ ทางเขื่อนศรีนครินทร์ทางอุบลทางศรีนครินทร์
ผมบ่ขาวบ่
เออ
นี่อยู่นี่นี่
จะมีมันโอ้ยเอามาหยำนะ
มี
ขายกับตลาด
หลายคนตลาดตัว เดี๋ยวเอาส่งไปพอเงี้ยพ้นก่อน
ไปด้วย มะขาวช่วยอะไร
หลายคนอยู่ตลาดต้องคอยอยู่
หมดแล้วมั้ง เพราะว่าให้พี่ชาญไปแล้วเหลือแต่อันยังไม่ส้มบ่ เหลือแค่นั้นแหละ
พอเดี๋ยวไปหา ไม่ต้องห่อหรอก
หมกอีก
ปิ้ง
โอ้ยกินสู้ๆดิมันพยาธิ
ยิบไรห่อ
ชาติ
กินสุกๆดิมันพยาธิ
ชาติ ถ่ายผู้ใหญ่อุบล
ไม่ต้องถ่าย
ผู้ใหญ่อุบลไปญี่ปุ่นเหรอ
เด็กญี่ปุ่นแล้วมันหนาวนะ แนวนี้
ไปญี่ปุ่นละ
นะชาติอย่าอยู่ไกลนะกล้องเราอย่าอยู่ไกลนะกล้องเราต้องมาใกล้ๆอันนะอันนี้ช่องพญพลพันล่าเด้อขอบคุณพญอุบลคนโก้ช่องเพิ่นกับมีเด้ แล้วพญอุบลมานี่มานี่เจ้า
โอเคแล้วใช่ไหม
อันนี้ช่องพญพลพันล่า
ไหนล่ะทัพพี
ขอบคุณหลายๆฝากเลยนะพี่น้อง
ฝากช่องพญ
พ่อใหญ่พลพันเล่า
ช่องพญ
ยื้อ ใกล้กันกับช่องพ่อใหญ่อุบลคนโกนล่ะ
อะไรอ่ะ
กับช่องพญเหลือเฟื
ใส่อะไรอีกหน่อย
เหลือเฟือชาแนลน่ะ
อ Channel ก็อยู่ใกล้กัน
ครับใกล้ๆกันล่ะ
พี่น้องป้องไปน้ำกัน
แม่น
ตุ้มโฮม
ทางละเอียดเฮาบ่ละ พ่อใหญ่อุบลคนละเอียดเนาะ
โอ้ยทางอื่นเบิ่งน้ำแหน่
โอ้ ฮะ
อ๋อก็
ทางเอาเห็นหลาย
ทางละเอียดบ่โอ้พระทางอะไรครับก็ได้กันก็พูดถึงพี่น้องทางละเอียดพ่อใหญ่อุบลคนละเอียดเนาะ
เจ้าละเอียดข่อยอุดร
ทางอุดรหนองคายพุ่นล่ะครับ
เหลือเพื่อเป็นหนองคาย แต่ว่าพี่น้องกันก็แต่ว่าข่อยมีเสื้อสายมาละเอียดเด้
นี่ แก่นน้ำ ขอนแก่นน้ำ
ขอนแก่นน้ำอีพ่ออีแม่อยู่ขอนแก่นเพิ่นมา เราเพิ่นกับผ้าง่ายไปอยู่ หนองคายเฝ้าไรเว้ย
งาน
ครับผมนี่คือ พี่เหลือเฟือเพิ่น
ที่รักถูกแล้วนะ
อะไรนะ
ไม่ปิดนะ
อย่าหันมาแรงนะเดี๋ยวมันจะชนกัน <laughs> ยาย ปุ้ยยายปุ้ย แต่เพิ่นแม่พัว แต่เป็นลูกน้องเชฟใหญ่ก็คือพี่เหลือเฟือเนาะ
จ้า
เชฟใหญ่เหลือเฟือ
ไอ้มันเป็นลูกน้องเขาอยู่นี่
อ๋อลูก ฝึกหันเห็นนักกินเป็นมา ต้องฝึกกับยายปุ้ยเนาะ
นี่แล้วเบิ่งตำบักหุ่งไป
มาตรงที่ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่ง ยั่วยั่วไป
โอเคค่ะเสร็จเรียบร้อยใส่ไหมต้นหอมผักชีใส่ว่า
นั่นแหละ หากิน
อะไรนะผักชี
พวกเขาคนอีสานช่วยมากินอาหารอีสาน ยายปุ้ย
เปรี้ยวมากเลยนะ
ยายปุ้ย
คะ
เจ้าได้หนึ่งข้าวเหนียววะ
หนึ่งค่ะ
โอ้แจ๋วเลยทีเดียวเชียวนะผมลูกถาม
ข้าวเจ้ากับมี่ข้าวเหนียวกับมี่กินข้าวยังกับกินค่ะ
บ่คอยกินเหนียวอยู่แล้วเขาค่อย ข้าวเจ้าบ่ค่อยถนัด
ใส่ผักกระแยงใช่ไหม
เอาเส้นยังแยก
ยังจะเพิ่มใส่อัน
ตักออกให้พ่อใหญ่บน
แล้วผมใส่
ตัก
ก่อน
ไปบนเพิ่นบ่กินผักกะแยง
ออกให้ คนที่บ้านอย่างมากิน
ผู้ใหญ่อุบลจะกินได้หรือเปล่าเปรี้ยว
บ่คือไทยบ้านไทยเมืองเขาเจ้า
เอาเฮียนี่คนคือหลายแท้
ให้แกกินต้มปลาทูไป
นะ
คนคือหลายแท้
บ่หลายจังไหนเพิ่นเฮ็ดกับข้าวกันเนาะ
คนเอาบุญติ
เอาบุญเฮียน
เอาหน้าบุญก็เมื่อละ
โอ้เอาบุญเฮียน
เอาบุญกูมื้อได้อยู่นี่
อาจารย์เหลือนี่ก็บ่เห็นหยังนะพัดตะมูกินข้าวแล้วเจ้า
เอาบ่กินข้าวเจ้าเห็นหยังคนเรามันอยู่ที่ปากที่ท้อง
เด้
ทหารกองทัพเดินด้วยท้อง
มะขามใส่ก่อนแล้วที่ใส่มะขาม
ไปว่ามาเจ้าพันสิว่าเอ้ย
เหงากินฮอดกัน
นั่งตอกซักยังไก่ตายห่าเนี่ย
หมู่บ้านข่อยบ่ได้มาเพราะว่าข่อยไปซ่อมรถซ่อมลาข่อยบ่มีขามา
ตักมะขามออกก่อน
ข่อยก็บ่อยากให้เจ้ามาดูปานใดดอกอาจารย์เหลือ
ไปหนัง
เจ้ามายามใดเจ้าก็มาแตะโตโคโล
เอาแชร์เอาครับ
เอาผู้สาวผู้นี้ไปฝากพ่อใหญ่อุบลเลยนะ
เศร้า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 
ใครเร็วนี่แต่อยากให้มาดูเลย
ก็เรื่องนั้น
สิกินบ่เขา
นั่นเห็นบ่ปุ้ยบอกแล้ว
มายามใดก็เอาแตะพุทธ พ่อใหญ่พลมาจังซี่แหม
พวกอ้ายสิกินข้าวบ่
พวก
พวกอ้ายสิกินหยัง
เออมา
ปุ้ย
จ้า
พวกข่อยนี่เรื่องสตรีนี่ตัดทิ้งไป
นี่
เจ้าเฒ่าแล้วเนาะกับพ่อใหญ่เหลือ
เรื่องอาหารการกินนี่มา
พ่อใหญ่เหลือเราสิไปซ่าเราได้ติเราค่อยตายแล้ว
อันพิซซ่าอยู่ไสล่ะอยู่ไสล่ะมาพี่มาพี่มาอยู่ในครัวนำกันพี่มา
ซ่าพ่อใหญ่เหลือไว้เราเมียเราก็บ่มีมาเป็น10 ปีแล้วเนาะ
จะกินไอ้นู้นน่ะ
ซ่าเราได้ติพ่อใหญ่เหลือเราโอ้ย
พี่พี่ผมสิได้
ลองชิม
กูตำบักหุ่งกูแล้วแล้ว
อาจารย์เหลือไม่ได้เอาเขี้ยมดึงออกบ่พอ
ตำบักหุ่งบัดนี้มาปะอวยอวยไปทางตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งได้หมด
มี
ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ก็มาหาได้มื้อนี่
ต้นตำรับก๊อปปี้โชว์พันหน้าซ่ามาป้อ
นั่นบัดนี้
เจ้าจะหันหนีไหมล่ะกล้องข่อยก็อยู่นี่เห็นบ่นี่
อ้าวย่างมากินเขา
อย่าเพิ่มอย่าเพิ่มไปเดี๋ยวให้ผมปิด
ฟิตแบกฟิตแบก
เบรกเอาช่องพยพลพระเล่าเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ฝากน้ำแน่ก็มีเหลือเฟือเพิ่นก็มีช่องเหลือเฟือ Channel อยู่แล้ว แล้วก็ช่องพญายบนพ้นโกเพิ่นก็มีอยู่แล้วบัดนี้ฝากช่องพญายพลพันลาวในเด้อ
ฝากช่องมันฝากช่อง
ฝากช่องพญายพลพันลาวก็คือพญายพลมาเลาะรอเงี้ยนพญายบนสลับมือนี้เอาไว้ซ้ำนี่สับสาไข่กดกระดิ่งให้นำแน่เด้อ
ครับผม
ไก่ยังหวาไก่ยังหวาพี่น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็บ่ได้สั่งเราดอกพ่อใหญ่เหลือก็ได้สั่งเราอย่างเดียวคือเรา